ว้าวทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อยู่นอกโลกแล้วหรือทุกคน มาได้ไงเนี่ย ก็สวัสดีครับทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคน เฮ้ยเราอยู่นอกโลกแล้วครับทุกคน ไม่เบื่อแล้ว ไม่เบื่อแล้ว อยู่คนเดียวก็ได้ ก็ ดูดูแล้ว มันไม่สนุกมันอยู่ในโลกเลย ไม่เห็นจะมีอะไร สาวๆก็ไม่มี
Nope.
อาหารก็ไม่มี ลงไปอยู่ที่บ้านกันดีกว่าทุกคน อ้าวเจอฟุกด้วย ไปไหนมาฟุก ว่าแต่พี่อะ ไปอยู่ที่ไหนมา
Nope.
หาทั้งวันไม่เจอ ก็พี่อะ ไปเที่ยวนอกโลกมา ไม่เห็นจะมีอะไรสนุกสนุกให้เราทำเลย สาวๆสักคนก็ไม่มี มีแต่ดวงแต่ดาวอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยลงมา แน่ ขี้โม้หรือเปล่าพี่ คนอย่างพี่น่ะขี้โม้จริงๆ จะขึ้นไปอยู่ดาวอังคารได้ยังไง จริงๆนะฟลุก พี่ขึ้นไปจริงๆ
Nope.
พี่ไม่ได้โม้หรอก พี่ไปเห็นอะไร แต่ดวงดาวไม่มีอะไร พี่ก็เลยกลับลงมา ว่าแต่ฟุกเถอะ จะไปที่ไหนล่ะ ดึกแล้ว ก็ว่าแต่พี่น้ำตาลนั่นแหละ ขี้โม้ทำเป็นขี้โม้ ไม่อยู่ได้หรอกจะไปละ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะพี่ ครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับ
Two hours later.
เดี๋ยวพี่ก็ว่าจะกลับบ้านละ ไปหาอะไรทานอยู่ หิวจะตายแย่อยู่ละ นอกโลกไม่มีอะไรกินเลย โอ้ยทุกคน กลับมา ก็มากินถั่ว กินถั่วแล้วกินน้ำแข็ง ชีวิตนี้มีแต่น้ำแข็ง
Nope.
กินข้าวกับน้ำแข็ง กินข้าวกับน้ำแข็งดีกว่าทุกคน ไม่เชื่อทุกคนก็ลองดูนะ ว่ามันจะอร่อย ย่า กินข้าวกับน้ำแข็งทุกคน เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็นอนละทุกคน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กบ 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 กดรูปกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ